รถเก๋งอีโก้คาร์คันนี้นะครับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาท จะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้อยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมมีรถเก๋งนะครับใหม่ๆสภาพดีๆนะครับเหมือนป้ายแดงเลยนะคันนี้ยังใหม่ยังสวยเลย มาดูกันเลยครับว่าจะเป็นคันไหน ต้องคันนี้เลยนะครับผม MITSUBISHI MIRAGE นะครับคันนี้เป็น MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX นะครับปี 2019 จดใช้งาน 2020 นะครับคันนี้ สภาพอย่างสวยเลยนะ สีคันนี้ก็เป็นสีแดงนะครับผมสีแดงออกไปทางโทนสีม่วงนะสวยมากบอกเลยว่าสภาพใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้ มาดูกันที่ตัวรถเลยนะครับผม ตัวรถคันนี้เป็นสีแดงนะครับด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผม เป็นโลโก้มิตซูบิชิอยู่ตรงกลางนะครับสามชั้นแบบนี้เลยอย่างสวยเลยนะครับผมเป็นป้ายชลบุรีนะครับเราจะโอนย้ายมาเป็นป้ายจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เป็นของบริษัทเราเลย มาดูกันที่ไฟหน้าครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับอย่างสวยเลยตรงนี้ส่องสว่างดีมากนะครับสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับลงมาที่ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับชุดแต่งสตอมของเขานะ รอบคันเลยนะอย่างสวยอย่างจำเลยสีอย่างว้าวเลยคันนี้ มาดูกันที่ยางนะครับผม ยางคันนี้ล้อเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้เป็นขอบ 14 นะครับคันนี้ล้อเดิมขอบ 14 นะมาที่ด้านข้างหูกระจกนะครับมีไฟเลี้ยวตรงที่หูกระจกด้านข้างนะครับ มาดูกันที่ด้านข้างก็จะเป็นสีเดิมๆนะครับผม แบบนี้เลยอย่างสวยอย่างกริบเลยนะสีตีไว้ประมาณ 98% สีเต็มเลยนะคันนี้อย่างสวยมาก ตามมาที่ด้านหลังนะครับผม มาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยเปิดท้ายใส่ของเก็บของได้เยอะจริงๆนะครับ รุ่นนี้อย่างสวยเลย ไม่พอนะครับพับเบาะได้ เก็บของได้เยอะมากนะครับผมเนี่ย พับลงเก็บของได้เยอะมากมายกระเป๋า 4-5 ใบไปเที่ยวได้สะดวกสบายนะครับผม ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับผม ไฟเบรก LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันนะครับผม อย่างสวยเลยชุดแต่งสตอมรอบคันนะครับคันนี้ โอเคเราไปรับชมกันที่ภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับ เรามารับชมกันที่ภายในต่อเลยครับคันนี้บอกเลยว่าอย่างสวยอย่างว้าวเลยนะครับเลขไมล์เพียง 49,000 กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องอย่างนิ่มนะครับผมกริบเลยคันนี้อย่างสวยมากเลยมาดูที่คอนโซลกันหน่อยครับผมคอนโซลเป็นคอนโซลสีดำคุมโทนมาเรียบร้อยนะครับผมช่องแอร์อยู่ด้านบนส่วนตรงกลางจะเป็นเครื่องเสียงนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนเล่นผ่านบลูทูธนะครับใช้มือสัมผัสเล่นได้เลยนะครับผมตัวนี้ AUX USB นะครับมีให้นะครับผม ตรงนี้เป็นที่ปรับแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้แอร์เย็นมากเย็นจนหนาวเลยนะครับคันนี้อย่างสุดเลย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างตรงนี้นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยระบบความปลอดภัยเขาสุดยอดดีเยี่ยมเลยนะครับคันนี้ ส่วนตรงนี้มาดูกันที่เกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมหัวเกียร์ไทเทเนียมแบบนี้เลย Not Racing เลยคันนี้อย่างแจ่มเลยนะครับผมสวยมาก ส่วนเบาะนะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นุ่มแบบนี้เลยนะครับผมเกะใส่ของตรงนี้ใส่ได้มากมายนะครับผมระบบ เครื่องเสียงระบบแอร์อะไรดีหมดนะครับผมระบบไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับคันนี้เราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยครับผม เราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ ใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะครับระบบเครื่องยนต์ตอนนี้อย่างนิ่มเลยนะครับปี 2019 จุดใช้งาน 2020 นี่บอกเลยว่าอย่างสวยเลย เครื่องเงาวับนะครับผมระบบเบรกเป็นระบบเบรก ABS นะครับระบบช่วยเบรกกระทันหันนะครับผมอย่างสวยเลยคานหน้าเดิมกริบไม่มี การชนหรือการพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผมพวกนี้อย่าง โอเคเลยนะเป็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องอีโคคาร์นะพวกนี้จะประหยัดน้ำมันถึง20 กิโลเลยนะ ต่อลิตรเลยนะคันนี้อย่างโอ้แล้วเดินทางไกลนี่สะดวกสบายเลยนะครับผมประหยัดน้ำมันนะ ด้านบนนะครับฝากระโปรงก็ยังเดิมหมดเลยแผ่นมอกยังอยู่นะครับตรงนี้ น็อตไม่เคยขยับน็อตไม่เคยขันนะครับผมคันนี้อย่างสวยเลยโอเค สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้เลย Mitsubishi Mirage นะครับปี 2019 จดใช้งาน 2020 เป็นตัว GLX นะครับคันนี้บอกเลยว่าอย่างสวยอย่างนิ่มเลยนะครับผมการขับขี่อย่างดีเลยนะคันนี้ผมเปิดราคาเพียง 319,000 บาทนะครับค่างวดผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทนะครับมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% 12 เดือนโปรโมชั่นฟรีดาวน์แล้วก็โปรโมชั่นดอกเบี้ย 2.59% ตลอดอายุสัญญานะครับคันนี้บอกเลยว่าฟรีภาษีนะครับพรบค่าจัดค่าโอนนะครับผมออกให้เองหมดเลยนะครับผมคันนี้ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์ 094-942-0440 ครับผมน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับขอบคุณครับ